ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่2นะคะของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันนะคะเราก็มาตามกันต่อกับประเด็นนะคะความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่กำลังสร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากเลยค่ะให้กับพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือนะคะเป็นผลที่สืบเนื่องกันมาจากการตัดสินใจลาออกนะคะของพลเอกชวลิตยงใจยุทธค่ะและนะคะการลาออกครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นในช่วงที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อซะด้วยนะคะที่ทางพรรคเพื่อไทยเองก็จำเป็นจะต้องมีความพร้อมอย่างมากที่สุดสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าไม่นานนะคะเพราะว่าตัวพันตำรวจโททักษิณนะคะก็ได้ฝากความหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้เอาไว้ว่ามันจะเป็นช่องทางหนึ่งค่ะในการนิรโทษกรรมความผิดให้กับตัวพันตำรวจโททักษิณเอง โดยรายงานข่าวนะคะจากพรรคเพื่อไทยก็ระบุค่ะว่าเมื่อวานนี้นะคะพันตำรวจโททักษิณนั้นได้มีการวิดีโอลิงก์เข้าไปที่ที่ประชุมสสของพรรคนะคะว่าช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งหลายคนนะคะโดนกดดันโดนบีบให้ลาออกเพื่อสร้างแรงกระเพื่อมก่อนการเลือกตั้งแต่ไม่ต้องหนักใจเพราะโพลนั้นบอกว่าพรรคเพื่อไทยชนะพันตำรวจโททักษิณระบุอีกค่ะว่าไม่เคยหักหลังใครมีแต่ถูกหักหลังจนหลังดอกแต่ไม่เป็นไรตนไม่อาฆาตแค้นใครส่วนใครที่อยู่และไม่สบายใจจะถอนตัวตนไม่โกรธแต่ขอให้จากกันด้วยดีอย่าทำร้ายพรรคไปแล้วแล้วก็ถีบหัวส่งใครไปประชุมกันที่ไหนอย่างไรตนรู้หมดแต่ที่พูดไม่ได้กังวลเชื่อว่ามีไม่เกิน5คนตนพร้อมที่จะคอยดูแลให้คำปรึกษาและไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งใครแต่เมื่อใกล้เลือกตั้งนั้นก็อย่าอ่อนไหว และจากการวิดีโอลิงก์นะคะเข้าสู่ที่ประชุมสสของพรรคเพื่อไทยครั้งล่าสุดนั้นก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นได้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะกับศึกการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะโดยพันตำรวจโททักษิณนะคะยังได้มีการกล่าวอีกค่ะว่าในการแข่งขันเลือกตั้งครั้งนี้ที่เอาตนนั้นเป็นตัวแทนคนที่จะชูเป็นผู้นำให้มาอยู่ข้างหลังตนอย่าไปกังวลใครขู่มาให้ขู่กลับไปและขออย่าไปพูดเรื่องบางเรื่องที่ยังไม่ได้ข้อยุติอย่าไปพูดให้สื่อฟังมากนักเพราะจะเป็นประเด็น ตามรายงานข่าวนะคะยังแจ้งอีกค่ะว่าสสในที่ประชุมนั้นได้เสนอให้มีการเปิดตัวผู้สมัครและนะคะผู้ที่สมัครบัญชีรายชื่อเท่าที่จะเปิดได้ซึ่งพันตำรวจโททักษิณก็กล่าวว่าในวันที่ 23 เมษายนนี้นะคะจะเชิญว่าที่ผู้สมัครสสขึ้นเวทีทั้งหมดประมาณ 400 คนแต่ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการจัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์และไม่เคยจัดเป็นการพิจารณาร่วมกันของผู้ใหญ่ตามความเหมาะสมซึ่งตอนนี้สสปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งนั้นจะเป็นใครยังคิดไม่ตก คุณสมบัติสำคัญก็คือเป็นแล้วจะต้องชนะและชนะแล้วจะต้องไม่เสียของ และก็อยากให้ทุกคนนั้นได้ช่วยกันคิดในตอนนี้สำหรับตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็อยู่กับผมยังปรึกษากันอยู่เลยว่าจะเอาอย่างไรนี่คือเรื่องจริงพันตำรวจโททักษิณบอกว่าสาบานได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่ยืนยันว่าตนนั้นจะทำให้ดีที่สุด ซึ่งทั้งนี้นะคะก็มีสสในที่ประชุมราคาได้แจ้งนะคะให้พันตำรวจโททักษิณทราบเกี่ยวกับกรณีการลาออกของพลเอกชวลิตซึ่งพันตำรวจโททักษิณก็กล่าวว่าไม่มีปัญหาคุยกันได้ขอให้แยกแยะระหว่างการเป็นผู้สมัครสสและการเคลื่อนไหวในฐานะคนเสื้อแดงและนอกจากนี้นะคะพันตำรวจโททักษิณนั้นยังได้เน้นย้ำอีกด้วยว่าขอให้สสพรรคเพื่อไทยและว่าที่ผู้สมัครสสและคนที่อาสาลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อทุกคนไปปรากฏตัวในการเปิดนโยบายพรรคในวันที่ 23 เมษายนนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อรับฟังนโยบายจากพันตำรวจโททักษิณค่ะเรียกว่าเนี่ยนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะกับเนื้อหาสาระของการวิดีโอลิงก์เข้าไปที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวานของพันตำรวจโททักษิณนั้นก็จะเห็นได้เนี่ยนะคะอย่างชัดเจนค่ะว่าแม้ว่าจะมีสสในพรรคเนี่ยนะคะได้พยายามสอบถามถึงกรณีการลาออกของพลเอกชวลิตแต่ว่านะคะพันตำรวจโททักษิณก็ไม่ได้น้ำหนักมากนักค่ะโดยบอกนะคะแค่เพียงว่าสามารถที่จะพูดคุยกันได้และยิ่งไปกว่านั้นก็คือยังได้มีการเน้นย้ำนะคะถึงยุทธศาสตร์สองขาก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและก็กลุ่มคนเสื้อแดงนั่นเองค่ะ โดยแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของพลเอกชวลิตนะคะยังได้มีการเปิดเผยถึงเบื้องลึกในการลาออกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะในการลาออกจากพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธว่าเมื่อวันที่ 17 เมษายนได้มีสสและก็คณะทำงานที่เป็นนายทหารนอกราชการประมาณ 20-30 คนปรึกษาแนวทางการทำงานทางการเมืองในอนาคตซึ่งพลเอกชวลิตได้เปิดเผยกับคณะทำงานเอาไว้ว่าแนวทางการทำงานของพลเอกชวลิตนั้นไม่ตรงกับคนในพรรคเพื่อไทย และก็ได้มีการพูดคุยกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถึง 3-4 ครั้งด้วยกันเกี่ยวกับประเด็นสถาบันมาโดยตลอดว่ากลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชนั้นได้มีการกระทำที่จาบจ้วงและบอกโดยตรงว่ารู้สึกไม่สบายใจขอให้แกนนำนปชนั้นได้ยุติการเคลื่อนไหว แต่เมื่อมีสามารถตักเตือนกันได้ก็ทำให้รู้สึกอึดอัดจึงขอลาออก แหล่งข่าวยังบอกต่อไปอีกค่ะว่าพลเอกชวลิตนั้นยืนยันนะคะว่าจะไม่ทิ้งการเมืองซึ่งภายใน2วันนี้พลเอกชวลิตจะมีการเปิดแถลงข่าวการดำเนินงานทางการเมืองกันต่อไปส่วนจะไปร่วมงานการเมืองกับนายเสนาะเทียนทองหัวหน้าพรรคประชาราชหรือไม่ในขณะนี้ยังไม่ขอเปิดเผยส่วนจะมีสสอีสานนะคะสายของพลเอกชวลิตลาออกตามมาด้วยหรือไม่ก็เป็นเหตุผลของแต่ละบุคคล ด้านพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยนะคะสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยก็ยอมรับค่ะถึงความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสสของพรรคเพื่อไทยนั้นลาออกจากพรรคก็ยืนยันละค่ะว่ากลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช กับพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นคนละส่วนกันต้องแยกจากกันให้เด็ดขาดแต่ก็มีจุดร่วมอย่างเดียวกันก็คือการเรียกร้องประชาธิปไตยและความยุติธรรมที่เป็นมาตรฐานเดียวกันส่วนแกนนำนปชนั้นจะมีการแยกบทบาทออกจากพรรคเพื่อไทยได้อย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้สมัครที่ต้องรู้ว่าหากลงสนามเลือกตั้งแล้วต้องปฏิบัติตนเองอย่างไร
23ที่จะมีการเปิดตัวผู้สมัครนี่คือพรรคเพื่อไทยจะเปิดได้ทั้งหมดไหมคะหรือว่าบางส่วน
95% นะครับ
ตรงนี้ทั้งในส่วนของนโยบายและผู้สมัครตอนนี้มีการวางไว้พร้อมหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครบหมดแล้วครับ
แล้วบทบาทจากนี้ไป
รายละเอียดพวกนี้ถามท่านสมพงษ์ ท่านจะทราบรายละเอียดเดียวกับผมฮะ
แล้วอย่างที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เองบอกว่ามีสสพรรคเพื่อไทยบางส่วนที่ไม่สบายใจ แล้วก็จะขอไปร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้มีการแจ้งความจำนงหรือว่ายื่นใบลาออกจาก
ก็ยังไม่มีการแจ้งความจำนงนะครับแต่ทุกพรรคก็เหมือนกันนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ แจ้งความจำนงมาอยู่กับพรรคเราก็มีอยู่นะฮะ
ประชาธิปัตย์นอกจากกำนันมานิตแล้วมีใครอีก
ทีนี้ โดยมารยาทแล้วเราก็ไม่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะไปรับ สมาชิกของพรรคอื่นมาอยู่พรรคเรายกเว้นจำเป็นจริงๆ นะครับ
ตอนนี้ทางในส่วนของประชาธิปัตย์นอกจากกำนันมานิตแล้วมีใครมาเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
คือ
คือทางพรรคประชาธิปัตย์ก็มาติดต่อพรรคเราพรรคเรา ก็คงไปติดต่อพรรคประชาธิปัตย์อะไรอย่างนี้ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมเห็นว่า ไม่สมควรนะฮะทั้ง
ขณะที่นายปลอดประสบสุรัสวดีนะคะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็กล่าวว่ารู้สึกเสียดายในการตัดสินใจลาออกของพลเอกชวลิตครั้งนี้แต่ก็เคารพการตัดสินใจและเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่มีต่อกันมาช้านานนั้นจะไม่ทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างพลเอกชวลิตกับพรรคเพื่อไทยขาดหายไปไหนส่วนจะกระทบต่อการเลือกตั้งหรือไม่คงไม่กระทบเพราะพลเอกชวลิตนั้นไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขตแต่อย่างใด นอกจากนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ยังมีความเห็นตามติดกันมานะคะของบรรดานักการเมืองค่ะกับการลาออกของพลเอกชวลิตให้ได้ติดตามกันเพิ่มเติมด้วยค่ะไปตามกันเลยค่ะ
รอให้ท่านพูดเองดีกว่า การที่ท่านไม่พูดอะไรออกมาคราวนี้ก็ แปลกกว่าทุกครั้งเพราะทุกครั้งท่านก็คงอธิบายเพราะคราวนี้ท่านก็คงมีอะไรในใจที่ยังไม่ประสงค์จะพูดจาอะไร
กลายเป็นว่าประเด็นของการหมิ่นสถาบันตอนนี้มันทำให้กระทบกับเสถียรภาพของพรรคเพื่อไทย ถ้าเรามองว่า มันมีผลในทางการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยไหมคะ
ผมได้เรียนตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเรื่องนี้ผมจะไม่พูดอีกแล้ว นะครับเพราะว่า มันพูดไปก็ ไม่หยุด
ท่านแต่ละการที่เพื่อไทยเขาบอกออกมาออกแถลงการว่าเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังกับเบื้องหลังนปชที่ เวลาไปพูดที่ไหนมักจะไป อ้างอิงถึงสถาบันเนี่ยค่ะ ตรงนี้มองว่าเพื่อไทยเขาปัดความรับผิดชอบหรือเขาแสดงอะไรคะ
ผมเรียนนะครับว่าข้อเท็จจริงมันประจักษ์ชัดเจนว่าในช่วงเวลา 2-3 ปีมานี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยกับกลุ่มนปช.เนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฟังคำสั่งโดยตรงจาก ดร.ทักษิณเหมือนกัน
ท่านชวลิตท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค ท่านเป็นสมาชิกพรรค ก็มีแค่นั้นเองครับ เราเอาเอกสารทางราชการเป็นหลักตามกฎหมาย เราจะไปเอาบุคคลภายนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวก็ทำให้วุ่นสมองเปล่าไม่มีประโยชน์ครับ โอ้ ก็ตอนที่ท่านทักษิณท่านเป็น นายกรัฐมนตรีท่านชวลิตก็ไม่ได้เป็น ลูกพรรคท่านเนี่ย ท่านก็ยัง ทำคะแนนได้ตั้งเท่าไหร่
มีเพื่อไทยขอมาอยู่ภูมิใจไทยเพิ่มไหมคะ
ไม่ทราบเลยผมไม่ใช่หัวหน้าพรรค
มีติดต่อมาบ้างไหมครับปู่ตอนนี้
<laughs> ไม่ทราบไม่รู้จริงๆ
แต่ถ้าเกิด
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะสำหรับพรรคเพื่อไทยค่ะที่จะบั่นทอนโอกาสในการคว้าชัยชนะกับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นเพราะว่าพันตำรวจโททักษิณเองนะคะก็คาดหวังเอาไว้สำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะว่าจะสามารถนะคะได้เก้าอี้นะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้ถึง270 เสียงด้วยกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะได้กลับมาตรวจสอบกับผลการประเมินจำนวนเก้าอี้สสของแต่ละพรรคการเมืองกันแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก